สวัสดีครับ พบกับ Newsmania อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องความขัดแย้งระหว่างไทยกับกัมพูชาหรือเขมรที่ต้องบอกว่าเขาเนี่ยป่วนไทยไม่เลิกเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรต่างๆ นานานะครับ ก็พยายามจะ แสดงสัญลักษณ์ว่าไอสิ่งที่เป็นของเราเนี่ยเป็นของเขานะ <laughs> ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพวกชุดเรื่องของอาหารเรื่องของอะไรเนี่ยโอ้โหมักจะชอบติด ติดธงเขาติดไว้ที่รูปภาพอะไรก็ตามนะครับแล้วก็ชอบโพสต์เคลมอะไรต่างๆนานาล่าสุดนะก็เป็นเรื่องของธงก่อนหน้านี้ก็เป็นเรื่องของสาวประเภทสองที่ไปชูธงที่วัดอรุณซึ่งแน่นอนนะครับว่าอาจจะโดนคดีหรืออะไรเนี่ยต้องติดตามไปเพราะมีคนแจ้งความแล้วเพราะว่าผิดพรบธงล่าสุดนะครับมีการปักธงที่อยุธยาอีกแล้วจริงๆแล้วถ้าว่ากันตามเนี้ยผิดนะครับผิดเลยแหละผิดเรื่องของพรบธงเลย ซึ่งเหตุการณ์ก็เกิดที่วัดราชบูรณะ วัดราชบูรณะแล้วก็วัดมหาธาตุที่อยุธยานะครับหลายคนก็งงนะว่าเกิดอะไรขึ้นปักธงสามอันเลยนะครับโอ้โหสุดยอดเลยทีเดียวเหมือนกับว่าประเทศนี้กลายเป็นของเขมรไปแล้ว ประชาชนที่เขาอยู่แถวนั้นเขาก็งงว่าเอ๊ะมันอะไรก็มีการส่งวิดีโอมาทางให้เพจต่างๆที่เขามีการพูดถึงเรื่องนี้เรื่องของเขมรที่มันชอบเคลมหรือว่าอะไรต่างๆก็ส่งให้ดูทั้งคลิปแล้วก็รูปภาพนะครับ ตามนี้เลยงงเลยทีเดียวคนอยุธยาคงจะงงนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นจริงๆก็อาจจะอยากไปดึงออกเองด้วยซ้ำแต่ว่าก็กลัวเดี๋ยวจะมีพวกเขมรมากลั่นแกล้งหรือว่ามารุมอะไรหรือเปล่าก็เลยถ่ายรูปไว้แล้วก็ให้ออกสื่อเพื่อที่จะได้มี มีก็คือถ้าเกิดว่าทางเจ้าหน้าที่ของทางฝั่งไทยเห็นจะได้เอาออกหรือถอนออกไปเลยมันไม่เหมาะสมนะครับก็คาดว่าน่าจะมีพวกเขมรหรืออะไรเนี่ยมาปักไว้ นี่นะครับภาพก็เป็นไปตามนี้เลยเขาก็ถ่ายมาให้ดูกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น <laughs> ปักกันแบบไม่ได้ปักธงเดียวด้วยแหมปักสามธงเลย นี่ครับ ไปไปมาๆนะครับก็พอเรื่องนี้รู้ถึงทางฝั่งเจ้าหน้าที่ของทางอยุธยาเขาก็มีการแก้ไข แล้วก็ปักแบบนี้แทนนะครับ ซึ่งก็ดูถูกต้องหน่อย สืบไปสืบมานะครับปรากฏว่าจะมีพวก เจ้าหน้าที่ของทางฝั่งเขมรเขามาเยือนไทยแล้วก็คงจะมาอยุธยาด้วยแหละ ก็มีข่าวมาตามนี้ว่า วันพฤหัสบดีที่ สิบเอ็ด สิงหาคมกรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด เวลา เก้านาฬิกาสิบนาที ณ ห้องรับรองพิเศษท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ จังหวัดสมุทรปราการ นะครับ มีสมเด็จ โอ้ต้องสมเด็จเลยนะครับ สมเด็จมหารัฐสภาอธิการบดีควรโซดาลี อะไรก็ว่าไปนะครับ ประธานสภาแห่งราชอาณาจักรกัมพูชาและคณะในโอกาสเดินมาเดินทางมาเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง กรกฎาคม ดังนั้นก็เลยน่าจะเป็นเรื่องนี้นะครับแหมใหญ่โตเหลือเกิน แล้วคนที่ปักเนี่ยเป็นใครอยากจะทราบนะครับไม่ใช่ว่าคนเขมรปักหรือเปล่า ถ้าคนเขมรถ้าคือก็คือเป็นพวกเขาเองเดินทางมาแล้วก็มาปักนี่ก็แล้วเราก็อาจจะไม่กล้าอะไรอย่างนี้ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเราไปช่วยปักเนี่ยก็ไม่ดีแต่ที่รู้ๆคือทำไม่ดีนะครับคนพวกนี้เลยเนี่ยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นฝั่งไทยหรือเขมรฝั่งไทยก็ไปยอมให้เขาคนเขมรนี่ก็อยากจะปักจังเลย ก็คือนี่ขนาดตัวระดับก็คือเป็นระดับนักการเมืองระดับสูงยังทำยังมีนิสัยแบบนี้นะครับก็ยิ่งทำให้หลายคนสงสัยว่าก็ไอ้พวกนี้แหละ <laughs> พวกนี้แหละพวกนักพวกนักการเมืองระดับสูงนี่แหละน่าจะอยู่เบื้องหลังของของขบวนการของทางเขาเป็นขบวนการขบวนการ ไอ โอ ของกัมพูชาอะไรประมาณนี้ที่ชอบมาป่วนในไทยก็มาป่วนโซเชียลของไทยนะครับแล้วก็มีมาบิดเบือนข้อมูลในอินเทอร์เน็ต คนนี้นะครับควรโซดาลีหรือควรสุดาลี อ่าเป็นผู้หญิงนะครับไม่ใช่ผู้ชายนั่นเป็นภาพแล้วก็เป็นภาพข่าวเฉยแล้วก็ก็ให้ดูแบบรวมๆแล้วก็พวกนี้นี่เวลาเป็นนักการเมืองตำแหน่งใหญ่ๆต้องมีคำว่าสมเด็จนะครับเหมือนกับว่าบายศ <laughs> บายศบาเจ้าอยากเป็นเชื้อพระวงศ์อะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่เนี่ยนะครับแหมตัวแสบเลยทีเดียว ก็เป็นเรื่องตลกมากๆนะครับที่มาแล้วก็ต้องโอ้โหต้องปักธงขนาดนั้นมันต้องมีธงไทยแทรกอยู่อันนั้นถูกต้อง แต่ว่าเกิดมาแบบเป็นตักปักเป็นธงเขมรอย่างเดียวอันนี้ไม่ใช่ซึ่งแหมจริงๆต้องบอกว่าน่าจับมากเพราะว่าทำผิดเต็มๆเลย ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ